สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่อง winsmile พิกิตเองนะครับ พอดีมีน้องๆหนูๆถามกันมาว่า โหลดเกมมาแล้วเล่นเกม miniworld เกมอะไรเนี่ย ทีนี้ เมื่อเราโหลดมาแล้วแล้วเราอยากจะลบมันออกยังไงเผื่อมันแบบว่าหนักเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับ วิธีง่ายๆนะครับ วิธีลบเกมมันก็เหมือนลบแอป ต่างๆ หรือลบไอ้พวกโปรแกรมต่างๆนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ครับรูป Windows ตรง Start นี้ครับ Start นะครับมารูปตรงฟันเฟืองนี้ครับ Setting นี้นะครับ พอมาฟันเฟือง Setting นะครับเรามาตรงแอปนะครับ แล้วมาตรง App and Feature ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ App and Feature นะครับ ทีนี้ก็เลื่อนดูนะครับ มันก็จะมี โปรแกรมของเรานะครับ เกมของเราเนี่ย อย่างเราอยากลบเกมอะไรบ้าง สมมติว่าลบเกมนี้นะครับ ลบไป อันนี้ก็ 13 เมกนะครับ ทีนี้เกม mini World นะครับ เดี๋ยวก็ดู mini World จะลบเกม mini World ด้วย Mortal Kombat อยู่ไหนวะ mini World ลองพิมพ์สิ miniworld นี่ครับ miniworldblockart นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ search เอาเลย ก็ อันนี้ uninstall ไปเลยนะครับ remove ไปเลย อันนี้มันก็ขึ้นมาว่า success เลยนะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะหายไปแล้ว miniworld ก็ประมาณนี้นะครับ ลบเกมนะครับ ก็ remove ออก ก็แค่นี้นะครับ ก็ยังไงก็ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อยากให้พี่กิตสอนอะไรก็บอกมาได้นะครับ สวัสดีครับ